สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีครับดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่การ comeback นะครับของศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้หลังที่พวกเขานั้นไปเตะ FIFA Day มาต้อนรับกลับมาเป็น matchday ที่ สิบสาม ของฤดูกาลครับเพราะฉะนั้นเกมนี้สำคัญมากครับนั่นก็คือคู่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งคู่นี้เราก็ทราบกันดีว่าลิเวอร์พูลเนี่ยขยับวุฒิฐานะตัวเองขึ้นมาแล้วก็สู้กับซิตี้ได้อย่างสนุกอยู่หลายฤดูกาลเลยทีเดียวครับทั้งฤดูกาลที่บี้แชมป์กันแล้วก็ พ่ายแพ้ไปหนึ่งคะแนน ทั้งสองปีนะครับก็คือปี สิบเก้า แล้วก็ปี ยี่สิบสอง นะครับถือว่ามีเกมสนุกๆเกิดขึ้นหรือเป็นปีที่ลิเวอร์พูลนั้นเอาชนะซิตี้ได้อย่างขาดลอยแล้วก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ ต้องบอกว่า สามสิบ ปีเลยทีเดียวนะครับไอคนนี้อายุตอนนั้นยังแค่ สิบสาม มาได้ที สี่สิบสาม นะก็ถือว่ารอนานเลยทีเดียวครับวันนี้ผมมี สาม เกมครับมาให้กับทุกท่านได้ติดตามชมกันนะครับและเชื่อว่าเป็นเกมที่สนุกแน่นอนและมันเร้าใจอย่างที่สุด The Boot The Bus The Boat เลยนะครับไปติดตามกันเลยครับโดย You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนครับกับ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ Online Station พาทุกท่านไปดูเลย <laughs>
นำเสนอโดย Suzuki Triple Bonus Deal ดีลจัดเต็มแบบนี้เฉพาะวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น ขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บี แอล สยาม ดอท คอม ติดตามชมคลิปไฮไลท์พรีเมียร์ลีกได้ที่ YouTube บีแหลมสิงห์ทีวี ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะพี่ทิเด้อ
นำท่านผู้ชมครับมาติดตาม สาม เกมที่ถือว่าสุดมันอย่างยิ่งนะครับแล้วมันมีความหมายยังไงเราไปดูกันนี่คือเกมที่ทั้งสองทีมเนี่ยเจอกันครั้งแรกของฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับมันเป็นเกมที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าลิเวอร์พูลนั้นกลับมาแล้วก็ พร้อมที่จะสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเต็มข้อนะครับในซีซั่นนั้นลูกนี้สกัดออกมาแล้วก็เข้าทางของฟาบินโญ ซัดลูกนี้ตุงตะข่ายเข้าไปเลย ฤดูกาลก่อนหน้านั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายที่แพ้กับซิตี้คะแนนเดียวนะครับแล้วไม่ได้แชมป์ แล้วเกมนี้เนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยเดียวจังหวะ สอง สาม จังหวะนี่แหละครับที่มันเหมือนจะแฮนด์บอลหรือเปล่าแต่ผู้ตัดสินนั้นให้เล่นต่อนะครับแล้วก็เลยมาจนเข้าทางของฟาบินโญ่ที่ซัดลูกนี้พุ่งเป็นจรวดเลยครับเสียบตะข่าย ลิเวอร์พูลขึ้นหน้านะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์และดูลูกนี้ครับ การจ่ายข้ามมาโรเบร์ตสันเปิดมาที่ซาร่า มงลูกนี้ตุงตะข่ายสองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหแอนฟิลด์นี่เสียงกระหึ่มจริงๆดูอีกทีครับสกัดไม่โดนนะครับลูกนี้สำหรับแฟร์นันดินโญ่แล้วก็ชาร์จเข้าไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยซิตี้ลุยขึ้นมาแล้วซัดลูกนี้ปัดเอาไว้ได้ครับอลิสันเบเกอร์ เออมีอะไรเหรอ ข้างสนามก็ต้องคุยกันหน่อยครับตอนนี้ไมค์ดีนนะฮะกับทางเยนครอป ซิตี้ยังลุยต่อครับ พวกเขาเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับอังเคิลิโยให้มาลูกนี้แตะหนึ่งจังหวะแล้วดีดลูกนี้ผ่านหน้าประตูออกไปโอ้โหนิดเดียวครับมา แบ็กซ้ายสมองใสนะครับซัดลูกนี้ติดบล็อกแล้วก็ชนเสาออกไป ลิเวอร์พูลลุยหนักครับจอร์แดนเอนเดอร์สันโยนไปที่เสาไกลแล้วควิดลูกนี้ตรงตะข่ายไปอีกแล้วครับ โอ้โหซาดิโอมาเน่ เข้ามาแล้วมังลูกนี้ก็ให้ครับมาเน่ปัดไม่อยู่จริงๆครับคลาดิโอบราโว สามไปแล้วครับ และดูซิตี้ขึ้นมายัดใส่ลูกนี้เลยมาที่เสาไกลซัดเอาแล้วครับตีไข่แตกไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสามครับโดยเบร์นาโดซิลวา แต่ไล่ไม่ทันนะครับ เกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นเอาชนะไปได้ สามประตูต่อหนึ่งนะครับและเป็นปีที่ลิเวอร์พูลเนี่ยกระชากแชมป์ครับจากอกจากมือของซิตี้มาได้โอ้โหเป๊ปโมโหลูกนี้มันควรแฮนด์บอลสองทีแล้วเป๊ปบอกแม่ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาเดียวครับที่มีทีมเข้าไปปั่นป่วนซิตี้ได้จากบัลลังก์หมดเวลาครับลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง ลูกโหม่งของคายวอลเกอร์ก็กดไม่ลง และนี่คือซีซั่นที่สุดยอดครับของทั้งสองทีมที่เจอกัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ครับเกมแรกเล่นที่แอนฟิลด์แล้วดูครับโอ้โหเบร์นาโดซิวาลากลูกนี้พาลูกทัวร์มาเพียบเลยครับเลือกออกมาไหลเข้ามาแล้วซัดลูกนี้ ติดเซฟอีกแล้วครับของอลิสันเบเกอร์ครอปโมโหเลยครับปล่อยมาได้ยังไง ดูนะครับแล้วโฟเดนซัดลูกนี้ติดมือนิดเดียว มาอีกแล้วครับฟิลโฟเดนปะทะลูกนี้กับเจมส์มิลเนอร์ จะเอาลูกโทษและผู้ตัดสินไม่ให้ มาเจมส์มิลเนอร์เข้าไปสกัดลูกนี้นี่ สุ่มเสี่ยงทีเดียวครับแล้วจากนั้นลิเวอร์พูลต่อบอลแล้วพลิกหนีมาแล้วครับซาร่าโอ้โหซาร่าพลิกมาสวยมากครับซาร่าซาร่าแทงลูกนี้มาแล้วก็ซัดลูกนี้เข้าไปครับโดยซาดิโอมาเน่ ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ สิบแปด วินาทีแก้เพรสครับลูกนี้และลิเวอร์พูล ขึ้นหน้าครับโดยมาเน่ โอ้โหลูกนี้เนี่ยจังหวะมันพอดีเลยครับ วงดนตรีหินเหล็กไฟครับ จากนั้น ทาง ซิตี้ลุยมาเข้าซ้ายซ้ายแล้วซัดลูกนี้โอ้โหนี่ก็เด็ดขาดเช่นเดียวกันกับฟิลโฟเดน ซ้ายตีนตะขอทีมชาติอังกฤษ อือหือมาอย่างนี้เหนียวไม่มีเหลือซากเลยครับเจมส์มิลเนอร์เข้าไม่ทันแล้วแล้วดูกดลูกนี้เนี่ยพอดีเป๊ะเลยครับชนเสาเข้าไปเลยครับแทบจะชนเสาเข้าเลยเสียบตะข่ายครับ แบร์นาโดลุยมาโดนอัดโดยสองเท่าผู้ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลครับทีมงาน ไอ้หนุ่มรถไถครับ <laughs> เพชรโมโห ว่าเจมส์มิลเนอร์กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับตามเข้าไปเล่นงานแบร์นาโดโอ้โห หัวปักเลย เพชรฉุนสุดๆครับโอ้โหวันนี้ปวดหูหน่อยเลยครับทางข้างสนาม <laughs> แล้วดูลูกนี้ของโมเมดซาร่าครับเป็นอีกหนึ่งประตูติดตาตึงใจแฟนบอลแหวกมา สองสาม ล็อกหนีลาป๊อกแล้วซัดด้วยขวาครับโอ้โหเด็ดขาดเหลือเกิน โมฮัมเหม็ดซาร่า นี่นะครับเข้าไปงวมอยู่ครับสามคนเอาไม่อยู่แล้วซาร่าโยกทำท่าจะตัดในแล้วล็อกออกนอกอีกทีครับ มาเข้าเท้าขวาแล้วยิงเร็ว แล้วป๊อกก็ตามมาแล้วดิอาสตามมาก็เอาไม่อยู่ สองหนึ่ง แต่ซิตี้ตายยากครับ ลุยขึ้นมา จ่ายลูกนี้สกัดมาไม่ดีเข้าทางครับของเควินเดอบรอย ซัดลูกนี้ตีเสมอครับเป็นสองประตูต่อสอง เกมนี่มันสุดมันอย่างนี้ลูกนี้มีฉลับอีกแล้ว นั่นแหละครับฉลับโชเอลมาติปเข้าไป ลิเวอร์พูลมีโอกาสครับที่จะชนะแต่ฟาบินโญลูกนี้โอ้โหช้าไปหน่อย โดนบล็อกไว้ได้นะครับ โรดี้มาบล็อกไว้ได้หมดเวลาครับเสมอกันที่แอนฟิลด์ สองสอง เกมสุดมันยังไม่จบนะครับในฤดูกาลนั้นเชื่อว่าแฟนฟุตบอลที่ดูนี้คงจะจดจำได้ครับว่ามันสนุกจริงๆอ่ะฟาบินโญฟาวแล้วซิตี้เล่นเร็วขึ้นมา เดอะบรอยแตะหนีเดอะบรอยซัดตัวนี้ฉลับฉลับจะชนเสาเข้าไปเลย หนึ่งศูนย์ ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกนำไปแล้ว เป็นปีที่ทั้งสองทีมเนี่ยบู๊กันมันหยดจริงๆอ่ะ ดูอีกครั้งนะครับบอลมาแล้วก็เดอะบรอยซัดฉลับ ชนเสาเข้าครับฉลับมาติปครับโอ้โหมาติป เดอะบรอยนี่ยิงฉลับมาติปสองนัดเลยครับในฤดูกาลนั้น ข้ามฟากไปเลยครับลิเวอร์พูลคันตาร่า ซาร่าให้มาอีกทีหนึ่งบรรจงหยอดโดนสกัดออกมาครับบอลอยู่ที่โรเบอร์สันเปิดลูกนี้มาอเล็กซานเดอร์โนคืนมาแล้วซัดลูกนี้ตีเสมอครับโดยเดียโกโชต้า หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จังหวะเข้าทำของลิเวอร์พูลครับ สองแบ็คเล่นร่วมกันแล้วก็โชต้าครับ tap in เข้าไป จากนั้นเป็นโอกาสของซิตี้เตะมุมเข้ามา มาติปโขกออกไป เลือกจังหวะอยู่โยนมากระโดดก็ไปยิงลูกนี้พอดีเลยครับโอ้โห ขึ้นหน้าครับซิตี้สองประตูต่อหนึ่งโดยกาเบรียลเชซุส จังหวะมาพอดีเลยครับ โอ้โหไม่ล้ำหน้าเคลียร์ครับ เปิดมาลูกนี้นี่เทรนหยุดนะครับแล้วก็โอ้โหพอดีเลย ชนคานเข้าครับเด็ดขาดมาก ครึ่งหลังครับฟานไดเปิด swing pass ขึ้นมา โดนโขกสกัดไว้ก่อนบอลกลับมาอยู่ที่อเล็กซานเดอร์โนตวัดมาครับบอลอยู่ที่ซาร่าไหลลูกนี้ซาดิโอมาเน่ตีเสมอเป็น สองสอง เป็นแมตช์สุดมันจริงๆนะครับในฤดูกาลนั้น เสมอกันสองประตูต่อสองครับและสุดท้ายเนี่ยซิตี้เป็นแชมป์นะครับด้วย การชนะลิเวอร์พูลหนึ่งคะแนนครับ แต่เป็นเกมคุณภาพสุดๆนะฮะทั้งสองเกมที่เราได้ดูกันแล้วลูกนี้เนี่ยซิตี้มีโอกาสหลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วยิงลูกนี้เข้าครับ โดยราฮีมสเตอร์ลิง สามสอง นะครับแต่ว่าโดน วี อาร์ ริบลูกนี้ว่าสเตอร์ลิงล้ำหน้าครับ ก็เลยไม่ได้ประตู จะยิงทีมเก่าซะหน่อย โอกาสของทางซิตี้ก็มีอีกนะครับมีโอกาสยิงอีกแต่ว่าลูกนี้เนี่ยไม่ได้ครับริยาดมาเรส โอ้โหนิดเดียวอ่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับในช่วงท้ายปลายทางดูเดบรอยจ่าย killer pass เลยครับหลุดเดียวมาเลือกล็อกล็อกแล้วชิปลูกนี้ข้ามคานออกไปเองครับโอ้โหริยาดมาเรส สองสอง ครับสุดมันจริงๆมันมากเลยอ่ะ เอาละครับนี่คือสามเกมสุดมันครับท่านผู้ชม ไม่มีมันกว่านี้แล้วล่ะสำหรับคู่นี้มันก็อาจจะมันแล้วแฟนฟุตบอลลิเวอร์พูลด้วยแล้วก็แฟนซิตี้ด้วยนะครับในสองเกมหลังมันจริงๆครับสำหรับการพบกันของคู่นี้เอามาให้ดูกันสามเกมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะครับที่นี่นะครับก็ ฝากนำเรียนไว้กับทุกท่านใกล้จะครบ หนึ่งแสนแล้วหลังจากที่ตั้งใจทำมาประมาณก็สองปีนะครับก็สู้ๆกันไปนะครับตั้งใจเต็มที่แล้วก็จะพยายามสร้างพื้นที่ตรงนี้ให้คนที่ดูฟุตบอลนั้นมีความสุขที่สุดแล้วก็ กระทืบกันด้วยคำพูดการด่ากันให้น้อยที่สุดครับเพราะว่าตรงๆคือกลุ่มขาน <laughs> ไม่ต้องมาทะเลาะกันที่นี่ตัดออกหมดนะครับไม่มีความจำเป็นครับลกหญ้าไม่มีความจำเป็นเลยเช่นเดียวกันลกคนก็ไม่มีความจำเป็นเช่นเดียวกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ที่นี่ครับบีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกพี่ที่ได้
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี